น้ำท่วมนะครับ หลังนั้นก็ มาแต่หุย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  ท้ายลุ้นกันเลยครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ อุ้ย อุ้ยลายลายครับลายลาย ครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคนวันนี้ก็มาพบกับบ่าวจักษ์ พาลุยกันอีกแล้วนะครับ ก็พามากู้ลอบดักปลาแบบพับนะครับ ก็ช่วงนี้ หลังน้ำท่วมแล้วนะครับ น้ำก็ลดไวมากเลยนะครับ ก็เข้ามาแต่งลอบ มากู้ลอบกันนะครับ เอามาดูกันนะครับผม หลังแรกจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็เมื่อกี้บ่าวจักรก็ เดินเข้ามาแล้วก็เอาหญ้าเอาอะไรคุยออกนะครับ เพราะว่าแล้วก็มีได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่ในลอบนะครับ มาลุ้นกันนะครับ นี่ครับลูกนี้นะครับ จริงๆมันอยู่ หญ้าปิดเต็มหมดเลยนะครับ ตอนที่ว่า ช่วงน้ำท่วมนะครับ หลังนั้นก็ มาแต่หุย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  ท้ายมีโยกครับ มีโยกครับ มีโยกครับลุ้นกันเลยครับปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ อุ้ย อุ้ยลายลายครับลายลาย โอ้ยปลาช่อนครับผมหนึ่งตัว ดูครับ ปลาช่อน ได้กับข้าวแล้วครับผม โอเคนะครับลูกแรก ปลาช่อนหนึ่งเต็มหนึ่งตัว ครับ หัวทะโลกเลยครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาปล่อยปลาช่อนกันนะครับ ปล่อย ลงสู่ธรรมชาตินะครับ ก็บ่าวจักรก็หาอยู่หากินนะครับ ได้ มาก ได้น้อยก็ ปล่อยด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ปล่อยต่อไป มันก็หมดนะครับ ปลานะครับ เราก็ต้อง ได้ตัวเล็กๆตัวที่ว่าขนาดที่ว่า เรา ไม่นั้นเราก็ปล่อยนะครับไป ปลาช่อนนะครับ หนึ่งตัว ปล่อย ลงสู่ธรรมชาติ โอเคนะครับผมลากันก่อนนะครับ วันนี้ก็ บ่าวจักรออกมาดูลอบนะครับ ก็ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ ก็เลยเอามาปล่อยนะครับ เพราะว่า ตัวเดียวก็ เอาไปก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินนะครับ เพราะว่าปลาในตู้เย็นก็ยังมีเยอะ อีกนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เราหาอยู่หากินนะครับ เราหาไม่ใช่ว่าเท่าแต่หาอย่างเดียวนะครับ เราต้องปล่อยด้วยนะครับ ไม่นั้นต่อไปลูกหลานของเราก็คงจะไม่ มีปลาให้หาให้กินนะครับ ต่อไปก็ถ้าว่าหาไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปซื้อตลาดอยู่ดีนะครับ ก็นี่นะครับ เราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ หาด้วยปล่อยด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดแต่หาจะเอาอย่างเดียวเลยนะครับ มันก็ไม่ใช่นะครับบ่าวจักรก็หาอยู่หากินก็แบบนี้นะครับ ไอของไหนที่ว่าตัวเล็กๆ เราก็ปล่อยของไหนที่ว่าตัวขนาดกินตัวใหญ่เราก็เอานะครับ แต่ถ้าว่าวันไหนที่ว่าเราอยากกินเราก็เอาวันไหนที่ว่าได้มาก เราก็แบ่งปล่อยบ้างนะครับ เอ้าวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ